พอละไม่ให้ใครทั้งนั้นละ เหนื่อย เออไม่ขยับแล้วเมื่อกี้มันเป็นขยับมันเป็นเพราะอะไรวะ เป็นเพราะสัญญาณเหรอ กบมึงมัดผมให้ผมได้หายใจบ้างเถอะ เพื่อนเอ้ย เพื่อนรัก
โอ๊ย
โอ๊ยอะไรไอ้เหี้ย
สวยจังเลย
อะไรไอ้สัตว์กูถือเข็มอยู่ไอ้พ้องนี่ ไอ้เหี้ยเหี้ยนี่เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอะ
กูเข็มตกใจ
ตกใจเป็นไง
มันกูเวลาถือเข็มอยู่อีกไอ้เด็กเปรต กำลังถือเข็มอยู่มันอาจจะทิ่มมือได้
ที่มือมึงไม่มือกู
อย่ากดส้นตีนไอ้กบ พังแล้วอ่ะ
โอ้ย
เปิดเซเว่นเฮ้ยมันกระตุกไหมมันกระตุกไหมเสียงตรงยังทีนี้เสียงตรงยัง พี่โดนัทพี่โดนัทพี่โดนัท ให้กางเกงกูมากูก็ต้องมานั่งเย็บเข้าใหม่กูใส่ไม่ได้ <laughs> ตัวกูเล็กเกินไปมาตรฐาน ส่วนอีกบก็ใส่ไม่ได้เล็กเกิน <laughs> โอ้สู ตรงแล้วเจ๊อ๋อ เออมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรหรอ สู้ๆเด้อครับ อีเจ๊ปีใหม่กลับไหมกลับจ้าปีใหม่กลับไปเที่ยวประจวบ ปีใหม่กลับไปเที่ยวประจวบครับกลับไปหาพ่อหาแม่กลับไปหาลุงน้อยกลับไปหาแม่เหลาหามาหาแม่ประกบ <coughs> แล้วก็ค่อยกลับมาทำมาหากินมาสู้กันต่อ
แล้วก็จะไปขึ้นรถไฟ
ที่ไหน <laughs> ไอเด็กหน้าหีนี่ อยากไปเที่ยวบางพานนะประกบนะว่ามา
จะไปขึ้นรถไฟที่บางพาน
ที่บ้านกูดป่ะกิ๊กกิ้วบอกแล้วเริ่มละ จะไปกินเด็กสหวิยาจำกัดบุบะบุบบับบุบบับ
เฮ้ย
กูอยากจะเอาไข่ควงเคาะหน้ามึงจริงๆกบ น่ารักเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย คืนใส่จัดไปสองดีคืนนี้ทำดีเลย
สัตว์ ต้องเย็บปะ
อะไร
กางเกงตัวที่ไม่เย็บก็ไม่ใส่
ไม่ประกบกูชอบกางเกงมันใส่แล้วมันเดินสบายไง
เดินไปไหน
เหยียบหน้ามึงอะ แม่บ้านค่ะ หมดแม่บ้านเข้ามา
พวกมึงปลูกสีขาวเถอะ
อะไรอะ
ปลูกผมสีขาว
ทำไมอะ
ให้มันเข้ากับงอก
อีกหน้าอี นี่มีการเดินเอากระเจียวมาเฉี่ยวแขนนะ
คนเหี้ยไอ้สัตว์
เดินเอากระเจียวมาเฉี่ยวแขนแบบว่าเมื่อคืนถูกใจมากเด้ ไอ้กบ เดี๋ยวเข็มทิ่มกู
สั่งของขอด้วย เดี๋ยวต้องไปซื้อแมสห่อหนึ่งนะมึง
แมสในลิ้นชักลูกค้าให้มาเต็ม
สีขาวมันเลอะง่ายอะสู
เลิกอะไรก่อน
เลอะง่ายโอ้
เครื่องสำอาง
แล้วเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเป็นคนสกปรก
ไม่ผมไม่ได้สกปรกนะแต่เครื่องสำอางไปหมดแล้ว ไม่เหลือ
เออ โอ้ย สวยจังเว้ย คนนี้อะไรเกิดมาทำไม
เกิดมาทำไม
เออเกิดมาทำไมวะ
เกิดมาทำเหี้ยอะไรก่อน
เกิดมาไหมก่อน เออเกิดมาแล้วเจอเหี้ยอะไรเกิดมาไหม
เกิดมาเจอเหี้ยอะไรนักหน้าอีดอกแล้วสตองยี่ห้ายเลย
ใครกินใบตอง
ก็ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาตายห้าไปแล้วหมดแล้วนะ เขายิงตัวตายมาแล้วนะ ไอสัตว์ไม่มีตังค์ซื้อปืนไง FC จากสุรินทร์ สวัสดีค่ะ
อะไรสัตว์ที่ทิ้งส่งแหม
อะไรกบจะทิ้งอะไรส่ง
เฮ้ย
ฉันทำเลย
อ้าปาก
โอ้โหรีบจากเอาตีนหยิบมาไม่ให้ใจกูปักไอ้ชื่อนี่มันใจมันได้วะ
กลับบ้านเราต้องใส่ชุดนี้ มิกกี้เมาส์กับโพนี่
นะ กลับบ้านใส่โพนี่
ทาครีมนิดนึงกันผิวแตก
โอ้
ไอ้เหี้ย เอาไงอะ
สร้างภาพมา
หยอกแต่ว่าวันนี้ไม่เคยทา
พี่สัตว์ซื้อมาไม่เคยจับเลยเหี้ยเพราะว่าวันนี้ไลฟ์สดทาครีมนิดหน่อยกันผิวแตก
ต้องบำรุงผิว
อะไรนะ
ต้องบำรุงผิว ให้มันนุ่มเวลาผู้ชายจับได้แบบอุ้ยผิวนิ่มจังเลย
เพื่อ ผู้ชายสัตว์
ไม่มีขนเลย
ตกตะแม่
ไม่มีขนเลยต้องลูบลงอย่างเดียวนะห้ามปาดขึ้น ถ้าปาดขึ้นน่ะเธอจะเจอทุเรียน
โอ๊ย พี่ดอก
วิธีลูบขนขากเธออ่ะให้ลูบลง
แล้วถ้าลูกขึ้นนะถ้าลูกขึ้นแล้ว
ห้ามลูดขึ้น ให้ลูดขึ้นผู้ชายวิ่งหนี
พี่ดีอะจริง
เป็นเกือบทุกคนนะ วิธีลูบขากระเทยนะต้องรูปเนี้ยอย่างนี้ดูต้องรูปอย่างนี้นะคะผิวมันจะเนียนแต่ถ้าลุกขึ้นเริ่มอะไรปุ๊บหันไปทีผู้ชายวิ่งหนีแล้วจ้ะ
เยี่ยมมาก มาเที่ยวพังงามากยินดีต้อนรับขอบคุณมาก
ไม่ได้โดน
กางเกงในไม่โดน
โดน
โดนไปไหนอะ
โดนบล็อกไง
ได้ เอ้ยได้แม่ประกบบอกแล้ว
แล้วแม่กูใส่มันแก้ไหมอะ
มึงก็ใส่ไม่ได้ของกูมันคับนิดเดียว ได้ไหม
ทำแป้งเถอะอีกแล้วถึงลูก กูเสร็จแล้วนะ
พูดไทยเก่งมาก อ้าว คืออะไรอะประกบพูดไทยเก่งมาก คืออะไรวะ ทำไมกีเจเป็นร่องสามเหลี่ยมแต่ <laughs> เป็นร่องสามเหลี่ยม
นี่ อีเดียว
<laughs> ไอสัตว์ตกเป เรื่องโดนมอกอีกแล้ว เราจะจากทุกคน
ถ้าไปที่โชว์คืนนี้ต้องล้างหน้าใหม่แต่งหน้าใหม่เหรอ
ใช่แต่งหน้าใหม่แล้ววันนี้กูอยากดัดลอนดัดลอนไหม
ไปทำร้านไหม
ฮะ
ทำร้านไหม
เอาแล้ว
กูอยากผมตรงทำเองไม่ได้
กูอยากแบบมึงอยากผมมันตรงๆกูอยากให้มึงซอยให้มันสั้นออกนิดหนึ่งแล้วมันจะเหมือนผมจริงมาก
กูอยากเอาสั้นออกไม่ยาวเกิน
เออ
ไปร้านไหม
เดี๋ยวก่อนกบทีละเรื่อง
อยากหัวอ่อนอยู่นะ
มันอะไดผมหน่อยไดผมกูนิดนึง
อ๋อไม่คุยก่อน
เดี๋ยวอะไดผมนี่เดี๋ยวกูไม่เคยใช้มึงเลยนะกบ
แป๊บนึงมึงทำงานไปก่อน
อะ
มึงพูดใหม่มึงไม่เคยใช้กูมึงพูดใหม่สัตว์ มึงรู้คนหน้าหีหนึ่งไอ้สัตว์
เร็วๆกบรวบผมไอ้นี่หน่อยติดกิ๊บหน่อยเร็ว
เดี๋ยวดิ
กูไม่เคยใช้มึงเลยเร็ว
เมื่อยหัวจิตหัวใจ
ก็โดนอะไรแบบนี้เล็บสีแดงสวยมากค่ะ แดงไหนก่อนวะ
ทำไมผมมึงเพิ่งสระผมมึงเหนียวแล้ว
ไหนอ่ะ
ผมอะ
กูเพิ่งสระเมื่อวานตอนเย็น
โคนเหนียวแล้ว
ไหนอ่ะ
ข้างหลังอะ
ไม่รู้ว่ากูใส่น้ำมันมั้ง เป็นเพราะกูใส่น้ำมันเยอะมั้ง กูเพิ่งสระเมื่อวานตอนบ่ายไหม อ้าวสัตว์ไม่ได้เสียบปลั๊ก วันนี้ขายไหมไม่ได้จ้าขายจ้า
เออก็ดีเหมือนกันนะทำบ้าน 17 89
เอ อจับบ้าน 17
20 ยังได้เลย
เออ
ได้3-4 วันอะ
เออ
อยู่นี่ก็ได้อยู่บ้านก็ไม่ต้องเปลืองตังค์ด้วย
เออ
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ
เออ
เลยอย่างเดียวแหละไม่ต้องไป
อีน่าหีกบ ฮัลโหลมอส
เดี๋ยวมอสมา
Trust somebody
มอสจะมาเที่ยววันนี้ มันบอกจะมานอนนี่นะ เมื่อคืนลงมามันจะมาส่งแฟนมัน
ที่ไหน
นี่
อ๋อเหรอ
มันโทรหากูเมื่อคืน
มอสอยู่ไหน
มาจากคอนเสิร์ตวันนี้แหละ
ไอ้เนี่ย
มาส่งแฟนที่นี่แฟนมันอยู่นี่
Somebody somebody ได้ฟังมา somebody
บอกว่าเดี๋ยวนั่นหอมนอนด้วย
ฉันรู้หล่อนเก่งกบก็เก่งไอ้นี่อะไร
เออ เดี๋ยว ให้มอสมาวันนี้ส่งมาไปเที่ยวดีกว่า
เออส่วนมอสไปเที่ยวกันมึงโทรหามอสดิ มึงโทรหามอสดิมอสถึงไหนแล้ว โทรหาดิ ขอนี่ถึงไหนแล้ว ลูกอย่าดูอะ ส่งแฟนมันคนไหนอะ
มึงไม่รู้หรอก
ไอ้ใช่คนเดิมไหม
ไม่ใช่
คนเดิมที่ไอ้ตัวแบบไม่ใช่คนนั้นเนี่ย หล่อนจะแบบไหนก็ใช้ชีวิตไปทำมาหากินเอาขอบคุณแม่ แม่อะไรนะแม่ชื่ออะไรนะเบียร์ลือจำไม่ได้ ฉันรู้หล่อนเก่งกบก็เก่งอดีตผ่านไปแล้วสู้เอาใหม่หล่อนจะสันดานแบบไหนก็ใช้ชีวิตต่อไปทำมาหากินเอาครับแม่ชื่ออะไรไปลืมชื่ออะ เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างขอบคุณค่ะแม่ โอ้
อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนอีมอส มึงอยู่ไหน อีกะลีเด็ก
สไตล์
ใส่ใต้ทำไมยังไปขายลอตเตอรี่หรอ
ถ้ามาไทยคืนนี้เดี๋ยวถ้ามาคืนนี้ฉันจะไปเที่ยวกันใช่เปล่า ไปเที่ยวในพัทยา
เอาแล้ว
ฮะ ไปเที่ยวอะไรวะร้านเหล้าเหรอ
ไม่รู้ว่าไอเพื่อนไอ้นั่นมันบอกว่าน้องมันเปิดร้านใหม่มันบอกให้ไป
เป็นร้านเหล้า
นั่งอะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้อะ นางบอกว่าให้ไปช่วยนั่งอะไรสักอย่างกูก็ไม่
เธอถึงแล้วโทรมา
อะไรไม่รู้อะกูก็ไม่รู้อะ
เออ เดี๋ยวมันถึงแล้วโทรมา
เอามาไดผมไปกูทีนึงอะ
ไม่ยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึง
อ๋อจากสายตาอีมอสขับรถยนต์มา
นั่งรถตู้มา
อ้าวเหรอ
อีดูไม่ให้ขับรถมาหรอก
ยายดูไม่ให้ขับรถมาใช่ไหมทำไมอะกลัวอีมอสไปไกล วันนี้คงเป็นวันที่ฉันจะต้องย้อมผมอย่างจริงจังประกบเพราะว่าผมงอกเยอะมากมึง
ก็ไปกบร้านไง
อะไรอะ
กบร้านไง
ไม่เอากกเองซื้อมาแล้วเสียดายตังค์ อีดอก ไอ้กบเวลากูไดให้มึงนะกูไดให้มึงดีดีนะไอ้กบนะแต่มึงไดให้กูนะ เจ๊เบียร์ชื่ออะไรครับ ชื่อจักรีค่ะ มาพัทยาสิกำลังไป พี่อะไรว่ากูลืมชื่อเดี๋ยวก่อน นายสมเกียรติ ปิดไลฟ์หน่อยค่ะเรียนอยู่ ไอ้กบนี่อะไรเนี่ย กูต้องมาเจออะไรแบบนี้อ่ะ ปิดไลฟ์หน่อยเรียนอยู่หนูอ่ะปิดไลฟ์ก่อนแล้วไปเรียน <laughs> ยี่ห้อ ปิดไลฟ์หน่อยเรียนอยู่ คือเขาต้องปิดไลฟ์แล้วไปเรียนไหมไม่ใช่กูใช่ไหม กูงงกับยีเด็กคนนี้ ปิดไดอยู่ปิดไดหน่อยเรียนอยู่อ๋อแสดงว่านางเรียนอยู่แล้วนางดูไลฟ์สดกู อือหือ เป็นการสะบัดผมให้ผมเข้าทรง แล้วก็ทาลิปสีอ่อนพี่เอกโทรหาพี่เอกดิ
เป็นเหี้ยอะไรวะ
อะไรมันติดคอ อยู่ไหนเนี่ยน่ะ
9 กิโล
อ้าวอยู่ตลาดแล้วเหรอ อ้าว อยู่ตลาดที่หนูเคยขายแล้วใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค
ก่อนถึง จะถึงแล้วเนี่ย
อ๋อยังไม่ถึงใช่ไหม
อยู่เนี่ยซอย9 กิโลแล้ว
กินข้าวอยู่โถ
อ๋อกินข้าวอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวรอที่ร้านเดี๋ยวกินข้าวแล้ว
ข้าวไปก่อน
กบทำงี้ให้ครึ่งหัวให้กูหน่อย
โอ้ยแบบนี้
แป๊บเดียวไปเดียวเนี่ยมึงทำเงี้ยเนี่ยมึงจับเงี้ยครึ่งหัวให้กูทีเดียวนี่มึงทำงี้ขึ้นไป อ่ะ แยกขึ้นมาแยกผมออก
ยังไงตุ๊ดเอง
แยกออกเห็นไหม บ่นเหี้ยอะไรเนี่ย บ่นอะไรมึง โอ้ยมึงเป็นอะไรไอ้กบ <laughs> ไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหใช้นิดหน่อยบ่นสัตมา ไปตีกอล์ฟมึงอีเปรต <laughs> ผมติดคอแล้วมั้งสะบัด <coughs> ของฝากนักกอล์ฟวันนี้ <laughs> ของฝากนักกอล์ฟ True some money. ลูกตีกอล์ฟที่บ้านยาง ไปเรียบร้อย อุ๊ย ทำไมนะ แฟชั่นเหลืองแดงคืออะไร จาไมกา ขาเขียว ไป ที่บุรีรัมย์มีสนาม 90 95 เต็มถัง <laughs> ไม่คิดหรอกเหมือนเด็กปั๊ม